Stop, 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 stop.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราจะอยู่ใน playlist ของรีวิว Extension กันต่อนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะพูดถึง Component ตัวหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานนะครับทำในเรื่องของระบบถามตอบนะครับ ซึ่งจะสะดวกในเรื่องของการตอบคำถามนะครับ ในกรณีถ้าเราต้องการสร้างนะครับข้อมูลสำหรับให้ลูกค้าหรือว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยได้รับทราบในรายละเอียดเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวถามตอบนี้นะครับ ก็จะเป็น component ที่แสดงรายการนะครับ ให้เราสามารถแยกเป็นคำถามแต่ละคำถามได้ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ หัวข้อนะครับ แยกประเภทต่างๆ ได้ด้วยนะครับ โดยตัว extension ตัวนี้นะครับรองรับทั้ง Joomla 3 แล้วก็ Joomla 4 ดังนั้นเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ทั้ง Joomla 3 แล้วก็ Joomla 4 เพียงแต่ว่าการดาวน์โหลดเนี่ยก็จะแยกกันระหว่าง Joomla 3 กับ Joomla 4 โดย extension ตัวนี้นะครับเป็นของผู้ผลิตที่ชื่อว่า Minitek นะครับ โดยมีชื่อว่า FAQ Book นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปชมกันได้เลยครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการทำระบบถามตอบในเว็บไซต์ของเรากันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของระบบถามตอบเนี่ยก็มีหลาย ๆ ที่หรือหลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับ หรือว่าการให้ข้อมูลในเชิงอธิบายนะครับ เพราะว่าการทำถามตอบเนี่ยจะช่วยทำให้คนที่มีข้อสงสัยเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในข้อมูลเบื้องต้นจากชุดคำถามและคำตอบที่เรามีไว้ให้ก่อนนะดังนั้นการมีระบบถามตอบก็จึงเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ โดยที่ ตัวระบบถามตอบนะครับ ที่ผมได้จะนำมาเสนอในวันนี้เนี่ยก็เป็นของในส่วนของผู้ผลิตที่ชื่อว่า Minitek นะครับ โดยชื่อว่า FAQ Book นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับทั้ง Joomla 3 แล้วก็ Joomla 4 นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องดาวน์โหลดแยกกันระหว่างเวอร์ชันสำหรับ Joomla 3 แล้วก็ Joomla 4 นะครับ เดี๋ยวไงผมใส่ลิงก์ของหน้านี้ไว้ให้นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เราทำการนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยนะครับคลิกดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็จะส่งมาที่หน้าดาวน์โหลด เราก็สังเกตดูนิดนึงว่าอันนี้เป็นสำหรับ Joomla 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับ Joomla 4 ถ้าเป็นของ Joomla 3 แล้วก็ view file ที่ Joomla 3 ถ้า Joomla 4 แล้วก็ view file ที่ Joomla 4 นะนี่ผมจะเป็นของ Joomla 4 แล้วกันนะครับ โดยเวอร์ชันของ Joomla 4 ก็จะเป็น 4.11 ถ้าเป็นของเวอร์ชัน3 จะเป็น 3.96 ณ เวลานี้นะครับ โอเค แล้วก็ view file สำหรับ Joomla 4 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็น Minitek นะครับ FAQ Book นะครับ เป็น Component ในส่วนนี้ก็ดาวน์โหลด now ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาให้เรา สมัครสมาชิกก่อนแล้วก็สมัครสมาชิกก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาเปิดให้เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดในที่นี้เนี่ยผมทำการดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับเป็นการเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ดาวน์โหลด save เอาไว้ในตำแหน่งที่เพื่อนๆระบุตัว extension นะครับโอเคทีนี้ผมจะมาทดสอบเนี่ยเป็นสำหรับ Joomla 4 กันนะครับโดยที่ให้เราเข้าที่ส่วนหลังบ้านของตัว Joomla 4 นะครับในที่นี้ผมใช้เป็นนักเรียน J4 ในการที่เราจะมาทดสอบในส่วนนี้กันนะครับโอเค ก็ให้เพื่อนๆไปที่ในส่วน extension นะครับแล้วก็มาที่ manage แล้วก็ install ในส่วนนี้นะครับจากนั้นก็ให้ไปเปิดไฟล์นะครับที่เราทำการดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับผมก็เบาไปนะครับ component component นะครับFAQ Book ตัวนี้ผมก็ต้องใส่ในเรื่องของตัวที่เป็น 4.11 เพราะว่าเป็นของ Joomla 4 นะครับผมก็ลากวางลงไปนะครับ โอเคทีนี้ก็บอกว่า install component เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ลองไปดูที่ในส่วนของตัว component นะครับเราก็ดูว่าตัวนี้จะมีรายการเห็นไหมครับ FAQ Book เกิดขึ้นนะครับเราก็มาที่ dashboard ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็ในส่วนของตัว Pro ตัว Pro ก็จะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมให้เราสามารถกำหนดได้แต่ว่าในเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ section topic แล้วก็ question นั่นก็คือหัวข้อนะครับแล้วก็ชุดคำถามแล้วก็ตัวคำถามเองทีนี้นะครับเราก็จะลองสร้างกันก่อนนะโดยที่การสร้างก็คือจะเป็นการไล่ระดับนะครับจาก section นะครับแล้วก็มา topic นะครับแล้วถึงจะมาที่คำถาม question นั่นเองนะครับทีนี้เราก็ต้องคิดก่อนว่าโอเค section แรกเราคืออะไรคลิกที่ section ก่อนนะครับเรายังไม่มีซึ่ง section เราก็ new ขึ้นมานะครับsection สมมุติอันนี้เราตั้งชื่อว่าเป็นถามตอบถามตอบแบบนี้นะครับเราตั้งชื่อได้เลย ถามตอบแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ แก้หน่อยอย่างนี้นะครับโอเค alias นี่เราใช้ตามของเขาได้เลยเหมือนกันแล้วก็รายละเอียดเบื้องต้น เราใส่ไปแบบนี้ก็ได้นะครับจริงๆเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดพวกนี้อีกทีนึงเดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนนี้นะครับเราก็ทำการ save and close ก่อนนะครับ จากนั้นตอนนี้เราได้ในเรื่องของ section แล้วใช่ไหมครับในเมนูทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับเมื่อเราได้ section เสร็จปุ๊บเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ topic นะครับเราคลิกที่ topic ปุ๊บตอนนี้เรายังไม่มี topic ก็คือหัวข้อของคำถามนะครับว่าเราจะอยู่ในหมวดหมู่ไหนเหมือน topic เหมือน topic เนี่ยมันเหมือน category นะครับก็คือสร้างในชุดเป็นตัวกำหนดในเรื่องของชุดคำถามว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับสมมติว่าโอเคผม new ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของ ข้อมูล สมมุติว่าเราจะนำเสนอในเรื่องของ ข้อมูลทำเว็บอย่างนี้สมมุตินะครับทำเว็บแบบนี้นะครับจากนั้นalias เราก็ auto generate ก็ได้นะครับแต่อันนี้เราต้องเลือกในส่วนของตัวที่เป็นsection นะครับว่าเราจะให้อยู่ในส่วนไหนเมื่อกี้เราสร้างในส่วนของตัวที่เป็น section ถามตอบไว้แล้วก็เลือกที่ถามตอบแบบนี้ได้เลยนะครับรายละเอียดเรามีรายละเอียดไหมถ้ามีเราก็ใส่ในเรื่องของตรงนี้นะครับเราสามารถใส่ได้แล้วก็มี option เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงตรงส่วนนี้นะครับให้เราทำการ save and close ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามี ชุดข้อมูลทำเว็บนะครับ โดยอยู่ใน section ของถามตอบแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของชุดคำถามบ้างนะครับ ตอนนี้คำถามเรายังไม่มีสมมติเราก็อาจจะสร้างขึ้นมาใหม่new นะครับ ทดสอบนะครับ คำถาม ที่ 1 อย่างนี้ก็ได้นะครับ alias เราก็ตั้งชื่อจะตั้งเองก็ได้หรือว่าเป็น auto generate ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคำตอบในส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่คำตอบตรงนี้ได้เลย คำตอบ ของคำถาม ที่ 1อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ select topic เนี่ยก็คือ select ว่าอยู่ในหมวดหมู่ไหนก็คือเป็นหัวข้อทำเว็บข้อมูลทำเว็บนะครับส่วนนี้เราก็เลือกไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นในส่วนนี้จะมี option นะครับนิดหน่อยก็คือมีใส่รูปของตัวquestion นี้ด้วยไหมเราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็Image alternate text ก็คือเป็นข้อความระบุของรูปนี้จะใส่ด้วยก็ได้ถ้าเราใช้รูปในส่วนนี้นะครับ ส่วน publisher เนี่ยเราก็สามารถใส่เรื่องของ meta description keyword ต่างๆ เราก็ใส่ได้นะครับ โอเค ถ้าเราใส่เรียบร้อยปุ๊บหรือเราจะไม่ใส่ในส่วนนี้ก็ได้ไม่เราไม่ได้ซีเรียสในส่วนนี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นถึงระดับคอนเทนต์นะครับ เป็นแค่ข้อมูลชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับอันนั้นเราก็สามารถจะใส่เบื้องต้นแค่ในส่วนของตัวที่เป็น general หรือว่าตัว option ก็ได้นะครับในส่วนนี้ โอเค เมื่อเราได้ตั้งเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ save and close นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะได้คำถามที่ 1 แล้วใช่ไหมครับ ใน topic ของข้อมูลทำเว็บ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการสร้างหน้าของตัวชุดคำถามแบบนี้ก่อนนะครับ โดยที่เราไปที่เมนูไปที่main menu นะครับจากนั้นเราทำการสร้างเมนูใหม่ขึ้นมาเรา new นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นเมนู item type ในส่วนนี้นะครับ เราก็ select เลือกเป็นในส่วนของ FAQ Book Pro ในส่วนนี้นะครับเราคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกในส่วนของ section นะครับ ในส่วนที่เราต้องการดึงมาแสดงผลนะครับเราเลือก section หรือจะเป็นต้องการโชว์หลาย ๆ section แล้วก็เลือกถ้าในกรณีเรามีชุดคำถามหลาย ๆ section แบบนี้เราก็อาจจะเลือกเป็น all section ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เรามีอันเดียวเราก็เลือกเป็นแบบอันเดียวก็แบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะแยกไปเป็นหมวดหมู่ของ topic เลยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเลือกเป็น section แบบนี้นะครับเราคลิกได้เลยนะครับ จากนั้นมันก็จะมี section ให้เราเลือกในหัวข้อ select ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือก section ที่เราต้องการถ้ามันมีหลายรายการนะครับ ในส่วนนี้ทีนี้ผมว่าตั้งชื่อของเมนูตัวนี้ว่าถามตอบ ถามตอบ อย่างนี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับให้เราลองทำการเซฟดูก่อนนะครับ ถ้าใครต้องการเอาไว้ใน sub menu เราก็สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการเป็นเมนูหลักอยู่ในรายการเมนูก็ให้มันไม่ต้องอยู่ใน sub ก็ได้ ก็คือตามปกติที่เขาตั้งค่าไว้ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะได้ในเรื่องของตัวที่เป็นถามตอบแล้วนะครับ เรามาที่หน้าแรกนิดนึงนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ในส่วนของตัวที่เป็นถามตอบแล้วนะครับ ในกรณีของเป็น Joomla 4 เนี่ย เราใช้ DJ Mega Menu เนี่ย มันจะสามารถสร้างนะครับ sub ในส่วนของตัวที่เป็น title ของเมนูได้ ในส่วนของข้อแท็บที่เป็น DJ Mega Menu Option ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ สร้างเมนู Subtitle ตรงนี้นะครับเราก็สร้างเป็น FAQ อย่างนี้ก็ได้นะครับ FAQ เมนูเราก็เซฟอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมาลอง refresh ดู นะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้ในเรื่องของตัวที่เป็นถามตอบแบบนี้ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในหน้าของตัวที่เป็นถามตอบแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี about topic แบบนี้แล้วก็ข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ถ้าเราคลิกที่ข้อมูลเว็บไซต์นะครับ เราก็จะได้ชุดคำถามเกิดขึ้นมานะครับ เป็นคำถามที่1นะครับ คำตอบของคำถามที่1อันนี้มันก็จะโชว์ในส่วนของตัวนี้ไว้นะครับ เราสามารถที่จะปิดนะครับแล้วก็คลิกเปิดแบบนี้รายละเอียดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปกำหนดเป็นในเรื่องของตัว option นะครับ สมมุติว่าผมกลับมาที่ตัว component ใหม่นะครับ FAQ Book ใหม่นะครับ โอเค ไปที่ question แบบนี้เดี๋ยวผมลองสร้าง สักหลาย ๆ อันดูnew คำถามที่2อันนี้unlink ไป อย่างนี้นะครับ save and new ต้องเลือกอันนี้ก่อนเนาะ เป็นข้อมูลเว็บไซต์save and new คำถามที่3นะครับ เอาวางลงไป อย่างนี้ก็ได้ เอาไปก่อนชั่วคราวเราทำการ save and close ดูนะครับ อ๋อผมลืมเลือกในเรื่องของตัวที่เป็นtopic นะครับเลือกเป็นถามตอบแบบนี้ทำการ save นะครับ โอเคจากนั้นเราลองมา refresh ดูนะครับ ลองข้อมูลเว็บไซต์ใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เป็นคำถามที่เป็นรายการแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ต้องการโชว์ในเรื่องของตัวที่เป็นคำตอบนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดในส่วนนี้ได้ตั้งแต่ในส่วนที่เป็นsection ได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่หลังบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปในส่วนที่เป็น section นะครับ จากนั้นใน section ถามตอบแบบนี้นะครับ เขาก็จะมี option นะครับ เป็น navigation นะครับ มี option topic question ก็คือพูดง่ายๆว่าตรง topic กับ question เนี่ยก็จะเป็น option ที่กำหนดtopic รายละเอียดของ topic ภายใน แล้วก็ question ภายในของ section นี้นะครับดังนั้นถ้าเราต้องการปิดในเรื่องของ question นะครับเราก็สามารถที่จะมาในแท็บของ question ได้ แล้วก็มาดูรายการอันไหนที่เขาสามารถกำหนดได้นะครับ ในที่นี้ก็จะมีหัวข้อในเรื่องของ content เห็นไหมครับเขาบอกโชว์อยู่ตรงนี้เราก็อาจจะปิดในส่วนนี้ไปก่อนเป็น hide แล้วทำการ save นะครับ จากนั้นเรากลับมาที่หน้าแรกอีกทีหนึ่งนะครับ ลอง refresh ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ในส่วนของตัวที่เป็นคำตอบเนี่ยก็หายไปแล้วเมื่อเราคลิกที่คำถามปุ๊บมันก็ถึงจะโชว์แบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะกำหนดเบื้องต้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ดังนั้น ในส่วนของตัวที่เป็น option ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะลองปรับในแต่ละส่วนดูว่ามันส่งผลยังไงกับในชุดคำตอบในชุดถามตอบที่เราได้สร้างขึ้นบ้างในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชว์ Data ไหมโชว์ชื่อผู้เขียนไหมนะครับในส่วนนี้ก็สามารถกำหนดได้ ตัว Topic เองก็กำหนดโชว์ Title ไหมโชว์ Description ไหมนะครับแล้วก็ sub เขาเรียกว่าอะไรนะ sub topic ต่างๆก็คือพูดง่ายๆว่ารายละเอียดพวกนี้ถ้าเรามีการกำหนดเนี่ยแล้วเรามากำหนดในเรื่องของ option เขาเนี่ยมันก็จะปรับตามในเรื่องของรายละเอียดที่มีระบุในส่วนนี้ได้เพียงแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีการใช้เนื้อหาและข้อมูลที่มันต่างกัน ดังนั้น ตรงหัวข้อพวกนี้มันต้องลองเล่นแล้วก็ลองปรับดูว่าเราสามารถปรับตามได้ไหมแต่ว่าให้เข้าใจว่าการแก้ไขแต่ละส่วนก็คือ ถ้าเราปรับ Option Topic มันก็คือการแก้ในส่วนของ Topic ถ้าเราปรับในส่วนของตัวที่เป็น question ก็คือเป็นการแก้รายละเอียดการแสดงผลของ question นั่นเองนะครับในส่วนนี้โอเค ก็จริงๆ ในส่วนพวกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของการแสดงผลแบบนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงเรื่องของการแสดง topic คอลัมน์ต่างๆ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ถ้าเรามีหลาย ๆ คอลัมน์มาลองปรับในส่วนนี้ดูนะครับโอเค เบื้องต้นนะครับในส่วนของตัวสร้างตัว FAQ ถามตอบเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเพียงแค่ว่าเราจะต้องมีชุดคำถามแล้วก็คำตอบก่อน แล้วก็แยกประเภทว่ามันเป็นชุดคำถามตอบของเรื่องอะไร แล้วก็เอาสามารถเอาส่วนนี้เนี่ยเราก็มาทำในเรื่องของชุดคำถามตอบแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับในเรื่องของตัวนี้นะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ มันดูง่ายนะแล้วก็รองรับในเรื่องทั้ง Joomla 3แล้วก็ Joomla 4 เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาสร้างในส่วนนี้ได้ ก็คงไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับการสร้างส่วนในเรื่องของระบบถามตอบนะครับ ในส่วนที่เป็นของ Component ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ และใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไปด้านล่างได้เลย ในการผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึง โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ